ตอนอยู่ทั้งเย่ตัวไอ้ไผวะ ที่ว่ารถตู้ขาดเครื่องไหม รูดเครื่อง
บันซิ่ง
บ้านทิ้งนี่แหละ
ไอเสียง
ไอ้เสียงเนาะขาวๆคนขาวเนาะ
ครับ
ไอ้เขาว่าไอ้บักจืดบักจืดก็ไอ้บักจืดเนี่ยน่ะ
อืม
มันขาวอะไร
ไอเสียง
โอ้ต่างไหนตัวเนาะ
สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง พบเจอในใจครับรอบดึกครับนี่ สนามบินสุวรรณภูมิเด้อ บ่รับบ่นอนแท้มาซะแม่ <laughs> บ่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  บ่ส่งไปดอกอ้วนโพด วันนี้ส่งลูกค้าครับ ไฟบิน ตีหนึ่งสี่สิบ ตอนนี้รอลูกค้าเข้าไปเช็คอินก่อน สองสาว สองสาวก็หนึ่งบ่าว สวัสดีครับนานิเวศ สวัสดีรอบดึกครับนานครับนานแล้วที่ผมไม่ได้ไลฟ์สด ในรอบ น่าจะสองปีได้ไหมที่ผมไม่ได้ไลฟ์สด อยู่สุวรรณภูมิครับวันนี้ ส่งลูกค้า กลับไต้หวันครับส่งลูกค้าไปไต้หวัน สาวไต้หวันมิตรภูมิงามพี่น้องเลย ตอเตะเอะอยู่ <laughs> ขาวๆเด้ รอลูกค้าอยู่ลูกค้าเสื้อสีฟ้าฟ้า ของเราสองสาวนั่นแหละ วันนี้มาพูดคุยตอน ค่ำนิดหน่อยดึกๆนิดหน่อยครับอยู่ไม่นานครับอยู่ไม่นาน ก็ได้หยุดครับนานิเวศผม ทำมือนี้แทนผมเพื่อที่จะหยุดวันศุกร์ครับ วันศุกร์ว่าจะได้หยุดหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน ไปหาเล่นบอลข้างในบุหรอผมนะ มื้อนี้ก็ ทำงานก่อนครับ พูดอะ อันยะอยู่ มื้อนี้มีจักคนของในกลุ่มเฮา
โอ้เด้อ
มันมีเท่านี้บ่
โอ้ มี ไต้หวันบ่กี่คนเอง
มื้อนี้ก็อบรมแค่เท่าไหร่
เออ
สี่สิบห้าสิบคนเองนี่
ส่วนใหญ่สิบินมื้ออื่นมากกว่ามีมี
อืม
เกาหลีอะยี่สิบเจ็ดคน
ดูหน้านิเวศผมจะให้ดูสาวๆนี่สวยๆเลย จัง จังกึ้งเลย แต่ยังสี่เนาะไปตึกไปตกป่าเนาะคือที่คักเนาะ
อืม
<laughs> ตกหามันละป่า
หาตกปลา
บ่ตกแล้วป่าก็สิแนวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไปตกเนาะ
กูสาดเรียนมาแล้วเนาะ
กูสากูสาให้ปลากัด
<laughs> สนุกสนานครับพูดคุยเล่นๆกัน <laughs> ดึกๆหาสาระบ่ได้เด้อ <laughs> นานิเวศนอนดึกนะมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่ทางไหนเนาะครับ มื้อนี้เราจะ บินสายการบินอีวาแอร์ครับ ประตูขึ้นเครื่อง ดี เจ็ด บินเวลาตีหนึ่งสี่สิบครับ อ๋อกำลังจะนอน <laughs> ของผมก็คงจะประมาณ นู่นละห้าทุ่มกว่าๆเกือบเกือบถึงว่างห้องเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้ง
ประมาณ
ประมาณเที่ยงคืนถึง
นี่แหละห้าทุ่มแล้วตัว
ถึงจะได้นอนมื้อนี้
นี่ต้องไปคลองหกนี่ไปบ้านอยู่คลองหกพุ่นบ้าน
ห้องหกแม่มันนี่ ผมใกล้กว่าอยู่ซะ
เออ ใกล้ๆกับไอ้กับไอ้ ราชภัฏอะ
อืม
ราชภัฏอยู่ข้างหลังหมู่บ้าน
ครับ
แต่นี่อยู่บ้านอยู่ติดถนนอยู่แต่ว่าติดบ่แม่นเข้าไปประมาณกิโลกว่า <laughs> ตรงเข้าไปติดถนนเลย
ไม้ลายเลยเหรอแถวนั้น ไม้ตกปลาบ่
โอ้ยวังน้ำท่วมนึงหั่นเอ้ยย่านมันท่วมหมู่บ้านแต่บ่ท่วม โอเคอยู่
อ้าวมาแล้วผู้บ่าวมาแล้ว
มานี่มานี่
สาวๆผมน่าจะ
เฮ้ยขึ้นเครื่องเงินบ่ เออกันนั่นแหละมันก็คือกันแหละประตูขึ้นเครื่อง
อืม
ดีเจ็ดเออดีเจ็ด
ไปเมื่อนขี่ตะโลกทั้งไหนมาเนาะบัดนี้เก็บขาเก็บแข้งเนาะ
แล้วเขาไปโหลด แล้วก็ผู้สาว
สงสัยไปเที่ยวทะเลเมื่อนขี่หินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ไปพวก
ไหนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันคือตรงเนี้ย
กะที่ว่าขึ้นนี่ละประตูสามนี่ละมองจะได้ขึ้น ก็วิธีทางลัดนะครับ ถ้าถ้าไผว่าเช็ค เช็คอิน ถ้าอยากให้เร็วก็ ตู้ อัตโนมัติตรงนี้นะครับ สามารถปริ้นตั๋วได้เร็วครับผม อ่ะ ลูกค้าผมออกมาแล้ว เรียบร้อยนะ เมื่อกี้ ติดขัดอีหยัง
บ่มี
บ่มีนะ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คร่าวๆนิดเดียวนิดหน่อย เอาใบตมเข้าไต้หวัน เดี๋ยวเราต้องไปเอาเขียนอยู่อยู่บนเครื่องนะ เดี๋ยวแอร์เขาแจกให้เรา วิธีการกรอก ถ้าเราบ่เข้าใจเราก็ดูใน YouTube ก็ได้
มันเปิดมันเปิดได้เหรอ
ได้ เราเปิดตอนนี้เราก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้
อ๋อแล้วแล้วซิมไต้หวันหนูเปลี่ยนบนเครื่องได้ไหม
เปลี่ยนได้จะเปลี่ยนบน ระหว่างที่เราไปนั่งรอขึ้นเครื่องเนี่ย เราไปเปลี่ยนซิมก็ได้ ก็มีที่นั่นไหม
มีมันอยู่ใน
มีที่เสียบอยู่ใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋า
ไอ้ไอ้คลิปที่พี่ให้ไปเมื่อกี้น่ะ ไอ้ตัวหนีบกระดาษก็ได้ อ่า ประตูขึ้นเครื่องของเรานะ ประตู ดี เจ็ด นะครับ ตีหนึ่งสิบนาทีเราจะได้ขึ้นเครื่องนะ เครื่องมันจะมารออยู่อยู่ที่งวงช้างตรง ดี เจ็ด นะ ประตู ดี เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเลขที่นั่งของเรา สามสิบสาม ซี โซน สี่ ไฟบิน ซี อาร์ ไอ วี วี อี เอ หรือว่า อี วาย แอร์ นะครับ ไฟบิน บี อาร์ ศูนย์สองศูนย์หก เราบิน วันที่สอง ก็คือคืนคืนนี้แหละ นะ เราไปลงไทเปกัน ไปถึงนู่น ถ้าเราหากระเป๋าของเราไม่เจอนะครับ อยู่ด้านหลังนะ นี่คือแท็กกระเป๋าของเรา เราเอาใบเนี้ย ดู ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็ให้เจ้าที่ของเขา ถามเขาหรือให้เขาหาให้เราหน่อย โอเค แค่นั้นแหละ เอ่อ ทางเข้าของเราอยู่ตรงประตูสาม บันไดเลื่อนขึ้นไปตรงเนี้ย มันจะเป็น อ่า บาร์โค้ด เป็นตู้กระจกเหมือนที่เราไปสถานทูตใช่ไหม เราจะได้เสียบบัตรเข้าไป แต่ตัวเนี้ย เราจะเป็นบาร์โค้ดตัวนี้ เราแปะใส่แล้วก็ขยับขยับประตูมันก็จะเปิดให้เราเข้า โอเค ไม่มีอะไร
ตอนนั้น
เข้าใจ ไม่มีอะไรเข้าใจเลยนะ <laughs> คนนั้นเขาไปถ่ายรูปอยู่นู่นละ เขาไปอยู่นู่นละ ตรงประตูละ เราจะเข้าเลยก็ได้นะ ไป เดี๋ยวพี่ไปส่งตรงทางเข้า มาพี่น้องมา เดี๋ยวพาไป ขึ้นเครื่อง โอ้ ผู้โดยสาร ไปเป็นหลาย ไปเดินเด้อพอเอา
你们这样真的太迷糊了，真的。
แบบแลกเป็นเงินไต้หวันเป็นแบบเหรียญนะ
เหรียญบ่มีแล้ว
ประหยัดมาก
จะไปหยอดน้ำเถอะ
เผื่อเผื่อมันโดน
ไม่มี เหรียญหายาก
เออบ่เป็นหยังดอก
เอาเหรียญบาทเป็นหยอดเอาไว้
<laughs> เหรียญบาทเขาหยอดรถ <laughs> ไป เท่านี้แหละไอ้ส่งได้แค่นี้ พี่ส่งได้แค่นี้แหละนี่แหละใช่โชคดีโชคดีน้อง ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของ ผู้โดยสารนะครับผมก็หมดสิทธิ์แค่นี้แหละ ขึ้นไปข้างในก็จะเป็นด่านตม ผ่านด่านตมไปเลี้ยวขวานะ
ว่าจะมาเข้าให้ถามหา
ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่แล้วกัน
หายใจไหมอยู่พุ่น
ไป ผ่านด่านตมไปลงเดินลงไปเลี้ยวขวานะ ไป
ไม่ร้องไห้
เสร็จสิ้นครับ เสร็จภารกิจ กลับบ้านได้ ฮ่า อืม ว่ามันเอาไหว้หมักเมาไปน้ำเนาะ ผู้สาวก็ได้ ไปเมื่อพี่น้องบ้านนี่คนหลายครับช่วงนี้ครับ นี่แค่ ไฟกลางคืนยังขนาดนี้ โอ้มากับวัดนี่โคตรหลายครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน เจียมเลย นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากตอนนี้ แล้วของผมก็ลูกค้าก็จะมาอีกวัน ศุกร์ ศุกร์นี้จะมาอีก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามสี่ห้าวัน ลุงอำนาจก็จะได้ไปรับลูกค้าส่วนผม <laughs> ตกปลาตามเคยครับ อ่ะ ไลน์นี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ นานิเวศ ขอบคุณ สำหรับ ไลค์ให้กำลังใจขอบคุณ ที่ไม่ลืมกันครับ จากใจครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ